ท่านเชื่อหรือไม่ว่าชีวิตคนเรานั้นเวียนว่ายตายเกิด เมื่อรู้เช่นนี้แล้วพึงหมั่นทำความดีกันเถอะนะ ลองมาดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นต่อไปนี้ ขอย้อนไปในสมัยก่อนพุทธกาล เมื่อมีหญิงนางหนึ่งอุ้มเด็กทารกร้องไห้ด้วยความโศกเศร้าและอาลัยเป็นยิ่งนัก เพราะลูกของเธอได้จากไปในวัยที่เพิ่งลืมตาดูโลกได้เพียงไม่นาน เธอได้เดินทางไปพบกับพระพุทธเจ้าและขอร้องต่อพระพุทธเจ้าให้ช่วยชุบชีวิตลูกฉันให้ฟื้นคืนมาด้วยเถิด พระพุทธเจ้าได้เห็นดังนั้นจึงตรัสไปว่าข้าเข้าใจในความทุกข์และการสูญเสีย และทรงมีรับสั่งว่า
ข้าทำให้ลูกของเจ้าฟื้นขึ้นได้ แต่ว่าเจ้าต้องทำบางอย่างให้ข้า
ได้
ไปเอาเมล็ดผักกาด1 กำมือมาจากบ้านหลังหนึ่ง
ได้พระเป็นเจ้าก็จะไปเดี๋ยวนี้
แต่จำไว้ว่า เจ้าต้องเอาเมล็ดผักกาดมาจากบ้านหลังที่ไม่เคยมีการตายเกิดขึ้นมาก่อนเลย
ได้สิได้ได้ลูกชายข้าลูกชายของข้าจะต้องฟื้น
เมียข้าตายแล้ว
ลูกคนเล็กข้าตายแล้ว
ลูกชายข้ากับลูกสะใภ้เพิ่งตาย
เมียของข้ากับลูกชายข้าตายไปตอนน้ำท่วม
ทุกคนที่เกิดมาล้วนแต่ต้องตาย นี่คือกฎของธรรมชาติ ไม่ว่าจะเด็กหรือว่าแก่ ไม่ว่ามีความรู้หรือโง่เขลา ทุกคนต้องพบความตาย ถ้าข้าบอกเจ้าก่อนหน้านี้ เจ้าจะเชื่อข้าไหม
ดังนั้นชีวิตคนเราย่อมมีเวียนว่ายตายเกิด ติดตามตอนหน้า รู้หรือไม่พระพุทธเจ้าเคยเสวยพระชาติหรือเกิดเป็นตัวเหี้ยมาก่อน ช่วงหน้าพบกันค่ะ